ครับสบายที่ยามเช้าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะครับที่เมือง Pakse นะครับ ก็จะมาทำบุญกันครับ Chai-Lai เราต้องทำบุญครับเดี๋ยวเราจะมาทำบุญที่วัดนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกันดีกว่านะครับเลยมาทำบุญกันครับไป ครับราคาเท่าไหร่ครับพี่
ที่ถามว่าอะไร สาวสาวกีบ นี่ครับ พี่น้องเต่าเล่าเนี่ยมาทำบุญกันที่วัดนี่ครับคนเยอะมากเลยครับนี่เราก็ซื้ออันนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว เข้าไปทำบุญกัน
แต่ไปไหว้พระได้เป็นผู้สาวเต็มเลย
อุ้ยผู้สาวน่ารักเลย น่ารักขนาดครับที่เราก็ได้เข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะครับเราก็ได้เสี่ยงเซียมซี แต่ผมอ่านไม่ออก
ไหนครับ เราเราต้องต้องหวานผู้สาว Laos ที่ช่วยแปลให้ฟังครับ
ผู้สาวเราไม่ใช่แปล
ผมก็ได้มาเหมือนกันนะ ในใบที่สี่ใบก็ คงต้องเดี๋ยวไปแกะแกะกันที่ ไทยแล้วกันนะครับ เรามาแกะดูว่าจะเป็นยังไง
ครับนี่เราก็ออกจากโรงแรมแล้วครับเราคำเราจะไปกันที่ดอนเดชนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังไปขึ้นรถไปดอนเดชกันนะครับ
ครับเรานั่งรถคันนี้ครับไปขึ้นรถบัสครับ รถนี้เขาเรียกว่ารถอะไรก็ไม่รู้เหมือน ซาเล้งบ้างหรือเปล่าตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ครับครับตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถตู้นะครับไปที่ดอนเดชนะครับ
เราจะไปลงที่นากาซักนะครับ
อ่าเราจะไปตรงนี้นะกระสอบก่อนนะครับเออนี่ก็ผู้ร่วม
ก็ ค่ารถตู้เท่าไหร่ครับ
รถตู้ก็ เอ่อเท่าไหร่
อ่าค่ารถตู้หกหมื่นกีบครับ
หมื่นกีบนะครับ นี่ก็ผู้ร่วมทางผู้ร่วมทริปก็เยอะนะครับหลากหลายเชื้อชาตินะครับและที่สำคัญก็มีข้างๆครับ ญี่ปุ่นครับ
มาเที่ยวคนเดียวครับ
มาเที่ยวคนเดียว
แต่แต่ว่าเขาจะลงที่จำปาสักนะครับ
เราก็เลยว่าจะเปลี่ยนเป็นลงจำปาสักด้วยเลย
คิดกำลังคิดหนักเลยครับตอนนี้
คำเว้าที่เจ้าพามเอ่ยบอกเคยจะจริงใจเอ่ยมาง่ายได้ ว่าหาเขายิ่งกว่าไผ ว่าหาเขาหมดใจ สายน้ำที่แสนจะกว้างไกล คงจะมีจักวันที่มันเหือดแห้งหายไป
เอาครับนี่เราก็เดินทางมาถึงท่าเรือนากระสังแล้วครับบ้านนากระสัง ข้างหน้าเป็นท่าเรือนะฮะ
ต่อไปไปไหนครับ
ต่อไปเรากำลังจะหารถไปคอนพระเพ็งนะน้ำตกคอนพระเพ็ง
ครับเดี๋ยวค่อยข้ามไปดอนเดดทีหลังนะครับแต่ไปคอนเพลงก่อน
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกคอนพระเพ็ง
นี่เป็นสภาพของ หมู่บ้านบ้านนากระสังนะครับ จากจากที่ได้ ดูอัปเดตใน พันทิปนะครับ ก็ตอนนั้นเขาก็ บอกว่าช่วงทำถนนอยู่ครับก็สภาพปัจจุบันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็ก็รู้สึกดีๆขึ้นกว่าเดิมนะครับ มี ท่อระบายน้ำมี ทางเดินก็โอเคขึ้นเยอะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหารถกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปหารถกันเนี่ย เอาครับเดี๋ยวเรากำลังจะซื้อตั๋วเรือครับเดี๋ยวเราจะไปที่ดอนเดชกันนะครับ ราคาก็อยู่ที่สิบห้าพันกีบนะ
ครับไปดอนเดชจะ หนึ่งครับ สามหมื่นกีบครับสองคน
คนก็สามหมื่น
ครับ ก็เดี๋ยว ไปกันนะ
เดี๋ยวเราไปครับ
โอเคครับ
ครับแล้วครับนี่เราก็นั่งเรือที่ที่จะพาเราไปที่ดอนเดชแล้วนะครับ เรือ เรือออกเดินกว้างขวางครับ
ข้ามข้ามแม่น้ำ
นั่งแค่สองคนครับ
ข้ามแม่น้ำโขงครับวันนี้
ครับข้ามโขงมาแล้วครับ
น้ำน้ำน้ำไหลแรงมากน้ำเยอะมากมากมาก
น้ำเยอะมากครับดูบรรยากาศ
สายน้ำที่แสนจะกว้างไกล คงจะมีจักวันที่มันเหือดแห้งหายไป เจ้าบอกหากเฮาบ่จางหาย มีความหมายเท่ากับฟ้าดิน หัวใจผู้ชายหน้าตาดีๆที่มีฮักกับหลายคน แต่ผู้หญิงต้องทุกข์ทน เพราะสัจจะผู้ชายบ่มี ปากก็บอกว่าฮักทั้งที่ใจบ่สนกลายเป็นคนอื่นไป ทั้งใจแหลกลานทรมานเกือบตายบ่เหลือเยื่อใย สุดท้ายเหลือเพียงน้ำตา คงบ่มีอีกแล้ววันดีๆอย่างเคยเจ้าก็เลยวันนี้คนที่ดีหลอกกัน คนคนนั้นเป็นเขาที่เฮาฮักหมดใจ และก็ใส่ลมปากบอกฮักในการหลอกลวง
ครับแล้วครับเราหลังจากเรานั่งเรือนะครับ มาประมาณสิบห้านาทีครับ เราถึงเกาะดอนเดชแล้วนะครับ เออดูภาพรอบๆครับตรงนี้ก่อน <laughs> อ่าแล้วดูอันนี้ครับร้านรวงเยอะแยะไปหมดเลยครับ
นี่ครับข้างใน
<laughs> ดูแล้ว ราตรีสี่ดอนเดชอีกแล้วคืนนี้
เราคงต้องไปหาที่พักกันนะครับ
เราไปหาที่พักกันครับ
เดินไหมครับวันนี้ เดินมาที่เกาะดอนเดชสักประมาณ ห้านาทีครับเจอป้ายครับ Sunrise สองกิโล sunset ห้าร้อยเมตร ไปห้าร้อยเมตรบรรยากาศที่นี่ก็สงบครับวันนี้ แต่แต่วันนี้อากาศดีครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งหลังจากข้ามไปที่เกาะดอนเดชแล้ว ท้องฟ้าวันนี้สวยงามครับหลังจากที่เจอฝนมาตลอด Chai-Lai อย่าตอนเด็ดแป๊บนึงครับ แดดจ้าทันที ครับแต่เราก็เดินหา ที่พักของเราในคืนนี้นะครับ ก็จะหาที่พัก แปดสิบบาทครับ ราคา ถูกใจมากเลย
แล้วครับเราก็ได้ที่พักของเราแล้วครับสำหรับคืนนี้ครับ
ครับ
อยู่ที่ Sunset Bungalow นะฮะ
โซนตะวันตกครับ
อันนี้ครับก็ดูบรรยากาศครับห้องพักของเรา
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาก็ เป็นไทยก็สี่สิบบาทไทย
คนละสี่สิบบาทครับ
คนละสี่สิบบาทแปดสิบบาท
แปดสิบบาทครับคืนหนึ่ง
นี่ก็ซาวซาวพันกีบ
ก็อยู่ได้สองคนครับก็คนละสี่สิบบาท ก็บรรยากาศครับดีมาก
ติดริมน้ำเลยนะครับ
ติดลำน้ำเลยครับ นะครับถูกใจไหมครับ
โอเคครับเดี๋ยว
โอเคครับยิ่งตอนนี้ไม่ค่อยมีไส้ครับ <laughs> ในที่พักนี่ดีมากเลยครับ คนละสี่สิบบาทเดี๋ยวสบายไปอีกหนึ่งคืนครับ
รอไปอีกหนึ่งคืนครับ
แต่ก็ค่อยว่ากันต่อครับตอนนี้ก็พักผ่อนกันแล้วกัน
ไปกันต่อ โอเคครับ
นี่เขามีเขาจะมีเปลให้ด้วยครับ แต่หลังก็จะมีเปลครับ ให้เรานอนเล่น ชมบรรยากาศเย็นๆ นะครับ บรรยากาศยามเย็น
เย็นเลยสบายเลยครับ ยอดงานพักผ่อนที่ ยอด
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
นี่ก็สี่โมงแล้วครับ
ครับนะอากาศเย็นสบายครับ
ใช่เย็นสบายครับ
ริมแม่น้ำโขง
ดู
นอนเล่นชิลๆครับ
เล่น ครับ
ปากก็บอกว่าฮักทั้งที่ใจบ่สนกลายเป็นคนอื่นไป ใจทั้งใจแหลกลานทร มานเกือบตายบ่เหลือเยื่อใย สุดท้ายเหลือเพียงน้ำตา คงบ่มีอีกแล้วคนดีๆอย่างเคยจบกันเลยวันนี้คนที่ดีหลอกกัน คนคนนั้นเป็นเขาที่เขาฮักหมดใจ และก็ใส่น้ำปากบอกฮักในการ เมื่อใจที่ให้ความรู้สึก เจ้าอย่านึกว่าคอยบ่ฮู้ สิ่งที่เจ้าทำอยู่ มันบอกตรงกับปากเจ้าเลย ปากก็บอกว่าฮักทั้งที่ใจบ่สนกลายเป็นคนอื่นไป ใจฉันใจแหลกลานทรมานเกือบตายบ่เหลือเยื่อใย
บรรดาเด็กเด็กๆนักเรียน นะ สบายดีครับนี่เราก็อยู่ที่ ท่าเรือดอนเดชนะ นี่เป็นเรือที่เราจะข้ามไปท่าเรือนากาสังนะ
ตอนนี้ไส้หมดแล้วหมดไส้หมดพุงแล้ว
ไปหมดแล้ว เรามีที่ไหนเราก็จ่ายแค่นั้นนะ
อยากให้คนหวานๆแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ